ค่ะวันนี้มาพบกับร้านวิภาดาแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านมีรถไถคูโบต้า L3608 มานำเสนอนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีค่ะ สวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ค่ะ สีเดิมๆค่ะ รถไถคูโบต้า L36 คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 53 ค่ะ ใช้งานได้ทุกระบบนะคะ พร้อมใช้ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีค่ะ สวยๆ พร้อมใช้งานค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือมองหาไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เลยค่ะ สวยๆ เลยค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ชุดใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ผานพวนตาช้างนะคะ คันนี้ราคา 245,000 บาทนะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานค่ะ ใช้งานได้ทุกระบบนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 098-790-3972 ค่ะ มาดูการทำงานของ รถคูโบต้า L3608 คันนี้นะคะ ค่ะ มาทดลองดู ระบบให้ดูนะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ทดสอบระบบให้ดูนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีค่ะ สวยๆ พร้อมใช้งาน มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ชุด ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือมองหารถไถคูโบต้า L36 ไว้ใช้งานนะคะ สนใจโทรสอบถามได้ค่ะ 098-7903972 ค่ะ สวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ ทดลองการดันดินให้ดูนะคะ ค่ะ ใช้งานได้ทุกระบบนะคะ ใช้งานคล่องๆ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ค่ะ ค่ะ สวยๆ เลยค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ไฮดรอลิกดี สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ราคา 245,000 บาทค่ะ 245,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 098-7903972 ค่ะ หรือมาทดลองขับที่ร้านได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอพยัคฆ์มหาสารคามค่ะ ขอบคุณค่ะ